สวัสดีครับ วันนี้ celebs ขับขอเสนอ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เพิ่งจูงมือกันเล่นแอปพลิเคชัน TikTok สำหรับนักร้องหนุ่มยิ้มหวานโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ กับหวานใจผู้ประกาศสาวไบรท์ พิชญทัฬห์ เห็นทั้งคู่พากันเต้นก็ยิ่งเห็นถึงความน่ารักมุ้งมิ้ง เรียกว่าเป็นโมเมนต์หวานของคู่นี้อยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มโตที่ดูเหมือนจะเป็นการโพสต์สารภาพความผิดกับสิ่งที่แกล้งไบรท์ลงไป กับคลิปที่หยิบขวดน้ำมาให้ไบรท์ดื่ม ไบรท์ก็ดูจะงงๆว่าคืออะไร เพราะจู่ๆโตก็ยื่นขวดน้ำมาให้ และในที่สุดจุดพีคก็คือตอนท้ายคลิปที่น้ำขวดพุ่งใส่หน้าไบรท์เต็มๆ ก่อนที่ภาพจะตัดไป ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆ ว่าตอนนี้หนุ่มโตเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจะเป็นไปตามแคปชั่นที่โตเขียนไว้ว่า ถ้าผมหายไปไม่ต้องห่วงนะ แปลว่าอยู่โรงพยาบาล แล้วไบรท์เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยว่า ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงตลอด ตลอด จะไปฟ้องมูลนิธิปวีณา นี่ถ้าไม่รักและไม่สนิทจริง ก็คงแกล้งกันแบบคู่โตไบรท์ไม่ได้นะ ทางทีมงาน celebs คลับก็ขอให้คู่นี้น่ารัก สดใสแบบนี้ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ